ครั้งแรก อยากจะ อยากจะอยากจะมาหาด้วยตัวเองสักครั้งหนึ่ง
โอ้ยระดับเจ้าทรงเจ้าสัวมานี่วันนี้ไม่รับเลยเอาแค่สามคนเนี่ยแหละ
ครับก็ยังไงก็อยากจะให้อาจารย์นายเชื่อมใจให้หน่อยนะครับช่วงนี้ใจไม่ค่อยปกติ
นะ คือน้องนายเนี่ย
ครับคุณแม่
บางคนอาจจะไม่ทราบเนาะน้องนายเนี่ยดีๆลูก ดีลูก
คุยไปคุยไป
คือน้องนายเนี่ยเขาสามารถ เชื่อมใจกับทุกคนได้แค่น้องหลับตานะ
ครับ
สามารถรู้เลยว่าทุกคนคิดอะไรมีความทุกข์อะไรอยากจะทำสิ่งใดแค่หลับตาก็สามารถเชื่อม ขอทุกคนเขาอยู่เยอะลูกเออ
อันดับแรกทำอะไรฮะ
ฮะ
ทำอะไรก่อนคุณแม่
เดี๋ยวให้น้องนายเชื่อมเชื่อมใจน้องๆ
ได้
ก่อนแล้วกันเนาะ
ครับ
มีลูกเออเดี๋ยวพี่ๆก็ได้ทำพิธีพ่อก็ห้ามเลยสิ
ต้องทำไงอาจารย์น้องนายก็บอกอะไรกันนะครับ
นั่งนั่งนั่งแบบ นั่งนั่งสมาธิอ่ะ นั่งหลับตา
หลับตาแล้วก็
เดี๋ยวจะเชื่อมใจอ่ะ
เชื่อมใจนะแล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นอย่าเพิ่งไปไหนแล้วเดี๋ยวน้องจะเชื่อมกล้วยให้ทานด้วย ของหวานด้วยของหวานด้วยนะถ้ามีเวลานะ
หายใจเข้านี่เราต้องพุทโธอะไรป่ะครับ
หายใจเข้าอ่ะเฮ้อ หายใจออกอ่ะเธอ เฮ้อเธอเฮ้อเธอ เฮ้ยดูดิ
คือหายใจเข้าคือหายใจเข้าก็เฮ้อเธอ หายใจออกก็เฮ้อเธอ
อ๋อครับครับลองดู
ลองดูอ่ะ
เฮ้อเธอ เฮ้อเธอ
หายใจเข้าก็
เฮ้อเธอ
หายใจออกก็
เฮ้อเธอ
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้ไป อาร์ เอส กันเลยนะ